สวัสดีครับผม กินเข่าท่งฟาร์มมาอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้สิมาคั้นส้มผักกาดเขียวเนาะครับ ผักกาดเขียวปี พอดีหมู่กลับมาจากชัยภูมิเอามาฝากนะครับ เบื้องต้นเฮาก็ผึ่งให้ใบยุบๆ จักหน่อย แล้วก็เอามาคั้นกับเกลือเนาะครับผม ผึ่งลม ผึ่งลมเนาะ ให้มันยุบจักหน่อย เอามาคั้นเกลือบัดนี้ คั้นจนไอ้น้ำมันผักออกพุ้นล่ะครับผม มันก็สิเฮ็ดให้เนื้อผักนุ่ม คั้นใส่เกลือ คั้นให้นุ่มเลยนะครับผม คั้นให้เนื้อผักนุ่มเลย นุ่มๆ ออกมาสิได้กรอบๆ ผักกาดเขียวปี เฮ็ดส้มผักไว้กินกับป่น คือสิแซ่บนะครับ น้ำมันผักเริ่มออกมาแล้ว เขียวๆ นะครับผม ว่าเฮาคั้นใส่เกลือเนาะ มันสิเป็นนุ่มๆ คั้นให้เข้า ให้น้ำผักออกเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นลักษณะจั่งซี้ แล้วเฮาก็ล้างน้ำเกลือออกก่อนครับ รอบแรกนะ ล้างน้ำเกลือ เอาอันนี้ออก ล้างให้สะอาดนะครับผม แล้วเราก็ปั้นสะเด็ดน้ำออกนะครับผม ปั้นน้ำออก เป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งของอีสานบ้านเฮานะครับผม คั้นส้มผักกาดเขียวปีนะครับผม แล้วเราก็เอามาใส่โถนะครับ ข่มลงให้แกบ ข่มลงให้แกบจักหน่อยหนึ่ง ให้แน่นๆ แกบกันจั่งซี้นะครับผม แล้วก็นี่เลยครับ เติมน้ำข้าวม่าลงไปนะครับ น้ำข้าวม่า น้ำซาวข้าวนะครับผม ลงไป ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับ ทิ้งไว้อีกจัก 2 ถึง 3 มื้อนะครับ เดี๋ยวก็สิออกมาเป็นส้มผักกาดเขียวปี